สวัสดีครับพบกับผมนะครับลุงชัยที่สวนพริกเช่นเคยนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำการนะครับ ผสมปุ๋ยนะครับสูตรตัวท้ายสูงนะครับผมเนื่องจากว่านะครับผมนะครับหาซื้อปุ๋ยนะครับสูตร 13 13 21 นะครับที่จะมาบำรุงพริกในช่วงที่พริกติดผลเยอะๆนะครับช่วงเก็บเกี่ยวนะครับเราต้องใส่ปุ๋ยที่มีตัวท้ายสูง นะครับก็คือมีโพแทสเซียมนะครับเพื่อให้โพแทสเซียมเข้าไปบำรุง เม็ดพริกนะครับเพื่อให้เม็ดพริกมีเนื้อแน่นนะครับมีเมล็ด นะครับที่สมบูรณ์นะครับมีเปลือกหนานะครับเพิ่มน้ำหนักเพิ่มเนื้อนะครับแล้วก็ เรียกว่าเม็ดพริกก็จะคงทนนะครับคงทนอยู่ใน ท้องตลาดไม่เน่าเสียง่ายนะครับทนต่อการขนส่งนะครับผม นะครับวันนี้นะครับผมก็เลยนะครับ มีปุ๋ยนะครับตัวนี้นะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสูตร15 15 15นะครับผมนะครับ แล้วก็ตัว 0060 นะครับเนื่องจากตัวนี้มันหาซื้อง่ายและก็ราคาถูกนะครับกระสอบ150กิโลกรัมเนี่ยก็ ราคาแค่600 บาทเองนะครับ ส่วนสูตรเสมอนะครับ15 15 15นี่ก็กระสอบละแค่700 กว่าบาทนะครับก็เรียกว่าหาซื้อง่ายนะครับผมนะครับ สูตร13 13 21นี่ถ้าไม่ใช่พื้นที่การเกษตร แบบ เรียกว่าเยอะๆนะครับเขาก็ไม่เอามาจำหน่ายนะครับนอกจากเราจะสั่ง เป็นพิเศษเข้ามานะครับสั่งพิเศษเข้ามาแล้วก็ ราคาก็จะแพงนะครับผมนะครับ ถ้าเราซื้อปุ๋ยนะครับ ซื้อปุ๋ยเสมอนะครับสูตรเสมอกับสูตร 0060 นะครับมาผสมกันมันก็จะง่ายแล้วก็ราคาถูกนะครับ หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาถูกนะครับผมนะครับ เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวมาผสมกันเลยนะครับผม ผมจะใช้นะครับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ15 15 15นะครับ จำนวน2กิโลกรัมนะครับ2กิโลกรัมนะครับแล้วก็ใช้ 0060 นะครับ1กิโลกรัมนะครับผมนะครับ แล้วก็เทปุ๋ยนะครับ ลงไปในภาชนะนะครับผม นะครับทั้งสองอย่างนะครับเทลงไปพร้อมกันเลยนะครับผมนะครับ ก็คืออัตราปุ๋ยสูตรเสมอ2กิโลกรัมต่อ ปุ๋ย 0060 1กิโลกรัมนะครับก็จะทำให้ มีโพแทสเซียมนะครับสูงกว่าตัวไนโตรเจนแล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ผสมลงไปด้วยนะครับเป็นกรด humic acid นะครับ1ช้อนแกงนะครับผมนะครับเพื่อ ให้เข้าไปแทรกซึมแล้วก็จับอยู่กับ ปุ๋ยแล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะครับ เพื่อให้ ไม่ให้ยึดเหนี่ยวติดกับดิน นะครับ เพื่อให้ปุ๋ยนั้นเป็นประโยชน์ต่อราก พืชรากพริกได้เร็วขึ้นนะครับผมนะครับจากนั้นก็ผสมรวมกันเลยนะครับผมนะครับคนๆนะครับให้เข้ากัน นะครับ ผมจะเติมน้ำนะครับลงไปนิดนึงนะครับพรมน้ำนิดนึงนะครับเพื่อให้มีความชื้นนะครับ เพื่อให้มีความชื้น นะครับให้ กรด humic acid นะครับ จับกับตัวเม็ดปุ๋ยได้เร็วขึ้นนะครับ รู้สึกว่าตัวกรดฮิวมิกจะน้อยไปนะครับผมจะเติมลงไปอีกนะครับ1ช้อนแกงนะครับเป็น2ช้อนแกงเลยนะครับ2ช้อนแกงหรือ3ช้อนแกงก็ได้นะครับผมนะครับ คนให้เข้ากันนะครับคนให้มันเข้ากันละลาย จับติดกันนะครับ เนี่ยครับเมื่อเราคนให้มันเข้ากันดีแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับ ช่วงนี้นะครับพริกของเราก็นะครับติดเม็ดเยอะนะครับที่กำลังออกดอกก็มีนะครับผมนะครับ กำลังออกดอกก็มีนะครับทั้งที่ต้นพริกก็ มีอาการไวรัสนะครับแต่ว่าก็ยังออกดอกติดผลได้ดีอยู่นะครับผมนะครับ เห็นไหมครับกำลัง เริ่มที่จะสร้างเม็ดขยายเม็ดนะครับผมนะครับช่วงนี้จะขาดปุ๋ยที่มีตัวท้ายสูงไม่ได้เลยนะครับผม นะครับส่วนตัว หน้ากับตัวกลาง นะครับก็ใช้นิดๆหน่อยๆก็พอนะครับผม นะครับใช้นิดๆหน่อยๆก็พอนะครับ ก็ มันต้องการตัวท้ายนะครับมาบำรุงเม็ดบำรุง เนี่ยแหละนะครับผลของมันนะครับให้อุดมสมบูรณ์ นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็ต้องใส่ตัวนี้เลยนะครับ การใส่ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ สามารถที่จะ โรยรอบต้นได้เลยนะครับ ต้นละประมาณ1ช้อนแกงนะครับโรยรอบต้นแบบนี้ก็ได้นะครับหว่านเลยก็ได้นะครับ เนื่องจากเราผสมกับ เจ้าตัว กรด humic acid แล้วนะครับมันก็จะ เรียกได้ว่ามันปลดปล่อยง่ายนะครับปลดปล่อยง่ายนะครับช่วยให้ปลดปล่อยง่าย นะครับก็โรยไปแบบนี้เลยนะครับ ช่วงนี้ราคาพริกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่ต้องใส่มากก็ได้นะครับ ใส่แค่นะครับพอบำรุงไป นะครับเพราะว่าราคาก็ไม่สูงมากนะครับ ถ้าใส่มากก็จะทำให้ต้นทุน สูงขึ้นนั่นเองนะครับก็ทำให้ ความคุ้มทุนมันก็ไม่โอเคนะครับพูดง่ายๆก็ใส่พอให้มันบำรุงนะครับพอให้มันบำรุงไม่ให้มัน ตกเกรดตกคุณภาพเท่านั้นเอง นะครับใส่ไปเลยนะครับโรยไปเลยนะครับเพราะว่าเมื่อ สักครู่มานี้นะครับฝนตกนะครับฝนตก ดินนะครับก็จะมีความชื้น อยู่เยอะพอสมควรนะครับเราใส่ลงไปอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวสักครู่มันก็จะละลายนะครับละลายไป ให้ รากพืชรากพริกของเราได้กินนะครับ ช่วงฝนตกใหม่ๆรากพืชก็จะ ออกหาอาหารนะครับออกหาอาหารได้ไว นะครับออกหาอาหารได้ดีนะครับแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับอาจจะรดน้ำให้เปียกๆหน่อยนะครับก่อนใส่ นะครับก่อนที่จะใส่ปุ๋ยเป็นชนิดเม็ดชนิดหว่านแบบนี้นะครับก็ต้องรดน้ำให้เปียกก่อนให้ชุ่มก่อนสักประมาณ10 15 นาที 20 นาที ก่อนใส่ปุ๋ยนะครับ หลังใส่ปุ๋ย นะครับ1 วันผ่านไปค่อยให้น้ำนะครับให้น้ำทีละน้อยแล้วก็ ค่อยๆเพิ่มให้วันละ1เท่าตัวนะครับผม นะครับจนกว่าปุ๋ยจะละลายจนหมดนะครับ จนกว่าดินจะมีลักษณะสีเขียวต้นพืช มีลักษณะสีเขียว กว่าเดิมนะครับก็ ค่อยให้น้ำตามปกตินะครับผมนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาใส่ปุ๋ยนะครับบำรุง นะครับ ช่วงติดหมากติดผล บำรุงหมากบำรุงผลนะครับให้หมาก ผลให้ผลพริกของเรานะครับมีความ เจริญเติบโตนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับมีน้ำหนักเพิ่มเนื้อ นะครับทนต่อการขนส่งนะครับอยู่ในตลาดได้นานนะครับ ไม่เน่าเสียง่ายนะครับ เม็ดแข็งนะครับ เห็นไหมครับ นะครับอีก 2-3 วันนี้ก็คงจะเห็นผล ในทันตาเลยนะครับผมนะครับ เอาละครับคลิปนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามลุงชัยไลฟ์บ้านนาชาแนลนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ